สิงคโปร์ได้รับการตั้งฉายาใหม่ว่าเจนีวาแห่งตะวันออก เอ๊ะ มันแปลว่าอะไร นึกถึงเจนีวา นึกถึงสวิตเซอร์แลนด์ นึกถึงสวิตเซอร์แลนด์ นึกถึงอะไร ทองคำสิงคโปร์ตอนนี้กลายเป็นเจนีวาแห่งตะวันออกสถานที่เก็บทองคำมากของบรรดาเศรษฐีของโลกไปแล้วนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน สิงคโปร์ได้รับการตั้งฉายาใหม่ว่าเจนีวาแห่งตะวันออก เอ๊ะ มันแปลว่าอะไร นึกถึงเจนีวา นึกถึงสวิตเซอร์แลนด์ นึกถึงสวิตเซอร์แลนด์ นึกถึงอะไร ทองคำสิงคโปร์ตอนนี้กลายเป็นเจนีวาแห่งตะวันออกสถานที่เก็บทองคำมากของบรรดาเศรษฐีของโลกไปแล้วนะครับ เรื่องนี้ครับนิกกี้ชิลเอลนะครับเป็นหัวหน้าสายงานวิจัยและกลยุทธ์โลหะมีค่าของสถาบันการเงินที่มีชื่อว่า MKS Group เนี่ยนะครับเขาก็มาพูดถึงเรื่องของตอนนี้ไม่ใช่แค่กระแส แต่เป็นแนวโน้มที่ชัดว่าทำไมมหาเศรษฐีกับนักลงทุนชั้นลายครามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกโลหะมีค่าพวก metal ที่เป็น precious metal เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทองโลหะเงินหรืออาจจะมีพาลาเดียมบางอย่างเนี่ยนะครับ ถึงได้ตัดสินใจขนานนามประเทศสิงคโปร์ว่าเป็นเจนีวาแห่งตะวันออกท่านผู้ชมนึกออกไหมฮะ ถ้าเทียบของเมืองไทยของเราเคยถูกขนานนามว่าอะไรโอ้เรามีหลายฉายาฮะเวนิสแห่งตะวันออก ดีทรอยต์แห่งเอเชียแต่นี่สิงคโปร์เขาเป็นเจนีวาแห่งตะวันออกนะผมต้องถามท่านผู้ชมว่าเวลาเรานึกถึงเจนีวาเรานึกถึงอะไรฮะประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถูกไหมฮะพอเรานึกถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์เรานึกถึงอะไรฮะทองคำถูกไหมฮะเราเคยดูหนังเรื่องเจมส์บอนด์ตอนหนึ่งใช่ไหมฮะว่าสวิตเซอร์แลนด์เก็บทองไว้เยอะขนาดไหนถูกไหมฮะทีนี้พอสิงคโปร์ได้รับฉายานี้แสดงว่าอะไรแสดงว่าเขาต้องมองสิงคโปร์เกี่ยวข้องกับอะไรทองคำถูกไหมฮะทีนี้หัวหน้าสายวิจัยกลยุทธ์อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่สถาบันการเงินแห่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ต่างชาติยกย่องประเทศสิงคโปร์ในการเป็นเจนีวาแห่งตะวันออกก็เพราะว่า 1. นักลงทุนเขามองว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูงสุดและสูงมากๆเมื่อเทียบกับในหลายๆประเทศทั่วโลกหรือแม้แต่ในภูมิภาคถามว่าปลอดภัยด้านไหนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อ ประเด็นที่2ที่เขามองคืออะไรรู้ไหมฮะสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีระบบนิติรัฐแข็งแกร่ง ไม่สะทกสะเทือนไม่อ่อนไหวไม่อ่อนแอไม่เปราะบางไม่ถูกแซกนะฮะนี่คือระบบนิติรัฐของประเทศสิงคโปร์ที่แข็งแกร่งอย่างมากๆนะครับสิ่งที่เขามองต่อไปก็คือว่า ระบบการเมืองและสถานการณ์เศรษฐกิจสิงคโปร์คงเส้นคงวามีเสถียรภาพไม่งอนแง่นไม่เปราะบาง ไม่ฟื้นและชนิดแบบรอยาวๆแล้วค่อยฟื้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นไม่มีสำหรับสิงคโปร์นะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับสิงคโปร์เองเนี่ยนอกเหนือจากการมีปัจจัยทางด้านของจิตวิทยาเศรษฐกิจความมั่นคงอะไรก็แล้วแต่รวมถึงระบบการเมืองแล้วเนี่ยนะฮะสิงคโปร์ยังเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญในการตั้งประเทศเข้ามาประมาณกว่า50ปีนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะสิงคโปร์นี่เขาเรียกว่าเป็นเมืองเปลี่ยนผ่านนะครับ เป็นเมืองเปลี่ยนผ่านเลยไม่เป็นแบบประเภทมาตั้งแล้วก็หยุดหรืออะไรอย่างนี้คำถามคืออะไรรู้ไหมฮะ คำถามก็คือว่าทำไมประเทศสิงคโปร์ถึงใช้โมเดลในการสร้างประเทศแบบเป็นประเทศเปลี่ยนผ่านเข้าซ้ายออกขวาเข้าขวาออกซ้าย หรือเป็นโมเดลที่เรียกกันว่า export import re-export re-import อย่างนี้เป็นต้นนะครับสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีบทบาทในการเป็นศูนย์กลางขนถ่ายและเปลี่ยนผ่านไม่ว่าจะเป็นทั้งสินค้าและบริการมาช้านานอย่างมากๆทำให้ประเทศเขาเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เลยทำให้เป็นประเทศที่มีความดึงดูดและน่าสนใจของบรรดาพวกเศรษฐีกับคนร่ำรวยที่เป็นนักลงทุนเนี่ยนะครับว่าต่อไปเนี้ยพอซื้อเสร็จทองคำปั๊บต้องเอามาฝากไว้ที่สิงคโปร์ แล้วต้องมาเก็บไว้ที่สิงคโปร์ หรือว่าเก็บรักษาในสิงคโปร์นะฮะถึงได้ถามท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมซื้อทองทุกวันนี้เก็บไว้ที่บ้านหรือเก็บไว้ที่ธนาคาร มากกว่ากัน ถ้าเก็บไว้ที่บ้านพิมพ์บ้านถ้าเก็บไว้ที่ธนาคารพิมพ์แบงก์หรือพิมพ์ธนาคารส่งมานะครับทีนี้อีกท่านหนึ่งที่วิเคราะห์ก็คือเจเรมี่ซาวอรีนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง ธุรกิจให้บริการที่ปรึกษากลุ่มเศรษฐีและนักลงทุนฐานะร่ำรวยซึ่งก็มีสำนักงานอยู่ที่ดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี่นะครับเขาบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยนะฮะทำไมถึงได้เป็นเจนีวาแห่งตะวันออกเพราะสิงคโปร์ใช้รูปแบบการขับเคลื่อนประเทศที่เรียกว่าเป็นประเทศเปลี่ยนผ่านคนย้ายถ่ายโอน3อย่างนี่แหละครับแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยนะฮะดังนั้นท่านผู้ชมก็จะเห็นนะฮะว่าการนำเข้าสินค้ามาแล้วก็ส่งออกไปก็สร้างมูลค่าเพิ่มสิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆไอ้ขั้นจะมีโรงงานใหญ่โตเหมือนประเทศไทยเป็นไปไม่ได้นะฮะแล้วก็สร้างเกี่ยวกับความเป็นจุดโลจิสติกทางด้านการขนถ่ายสินค้าซึ่งมีกำไรดีมากมากกว่าจะต้องไปตั้งโรงงานมากกว่าจะต้องไปแบกรับผิดชอบพวกวัตถุดิบแล้วก็คนแรงงานในยุคสมัยก่อนๆก็เหอะนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้สิงคโปร์ได้เปรียบอย่างมากๆและสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือ เศรษฐีกับนักลงทุนก็ชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหมขั้นตอนต้องให้น้อยไม่มีเลยยิ่งดีเกิดการเคลื่อนย้ายอย่างอิสระไม่มีต้นทุนต้นทุนมีขอให้เล็กที่สุดหรือเป็นศูนย์ ดังนั้นการโยกย้ายทองคำหรือการถอนทองคำเวลามีความจำเป็นต้องใช้ออกจากสิงคโปร์เนี่ยนะครับปรากฏว่าสิงคโปร์เนี่ยนะฮะเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ได้ด้วยตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ถ้าเปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนธุรกรรมในการเบิกจ่ายถอนทองคำออกประเทศเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยชนะสวิตเซอร์แลนด์นะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยยังอาจจะมีขั้นตอนอะไรที่หยุมหยิมอยู่พอสมควรขนาดว่าน้อยที่สุดแล้วนะฮะขนาดว่าต่ำที่สุดแล้วนะยังสู้สิงคโปร์ไม่ได้เลยนะครับและต่อให้ไปเทียบกับดูไบซึ่งดูไบเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางด้านการซื้อขายทองคำที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางและติดอันดับใหญ่แห่งหนึ่งของโลกด้วยนะครับดูไบเนี่ยนักลงทุนเกษตรยังบอกเลยนะครับว่า ฝากสิงคโปร์ดีกว่า เพราะว่าที่ดูไบเนี่ยเวลาทำขั้นตอนการฝากการถอนการโอนเข้าทองคำแท่งเนี่ยนะครับ ขอเอกสารเยอะมากขอเอกสารหนามาก ทั้งที่ตอนนี้เราอยู่ในระบบของความเป็นอินเทอร์เน็ตออนไลน์และทุกสิ่งทุกอย่างขั้นตอนต้องน้อยและลดน้อยถอยลงแต่ดูไบกลับไม่ทำอย่างนั้นนะครับดังนั้นเองตรงนี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สิงคโปร์นั้นขึ้นแท่นเจนีวาแห่งตะวันออกนะครับแม้แต่ทางด้านของ WGC หรือว่าสภาทองคำโลกเนี่ยเขายังเห็นด้วยเลยนะฮะว่าความเป็นประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะครับทำให้นะฮะการโอนถ่ายโอนเบิกจ่ายทองคำออกจากสิงคโปร์เนี่ยได้รับความนิยมและเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาเศรษฐี ระดับมหาเศรษฐีและนักลงทุนที่มีความร่ำรวยด้วยนะครับและอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจปัจจัยคืออะไรตรงไหนรู้ไหมฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนมองว่าระบบเศรษฐกิจการเงินของโลกมีปัญหาเปราะบางอย่างตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้น ก็จะตัดสินใจ move ทองคำเนี่ยไปหาประเทศที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือประเทศสิงคโปร์ก็เป็นว่าสิงคโปร์ก็ได้เปรียบในเรื่องนี้ไปนะฮะก็อย่างว่าแหละครับก็เป็นประเทศที่แบบเกิดมาด้วยเขาเรียกอะไรพลวัตใช่ไหมภาษาไทย พูดให้ฟังแล้วก็ต้องแปลอีกเป็น dynamic แล้วจะเข้าใจมากกว่านะฮะ